สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์นะครับหลักสูตรซ่อมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอย่างมืออาชีพนะครับหลักสูตรนี้ใช้เวลา2วัน ภายใน2วันนี้เนี่ยครับ อาจารย์จะได้เรียนอะไรบ้างนะครับก็คืออันที่1ก็คือ ถอดประกอบรถมอเตอร์ไซค์ทั้งคันเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการเช็คแบตเตอรี่ว่าแบตเตอรี่ดีแบตเตอรี่เสียวิธีการแพ็คแบตเตอรี่ว่าเราจะต้องแพ็คยังไงที่ทำให้สามารถที่จะทำให้ power มันได้สูงสุด การต่ออนุกรมขนานของแบตเตอรี่สำคัญด้วยนะครับว่าเราจะเพิ่ม voltage จะเพิ่ม power เพิ่มกระแสได้อย่างไร วิธีการตรวจเช็คว่ามอเตอร์เสียไม่เสียนะครับมอเตอร์ที่ขับซึ่งมอเตอร์มีทั้งหมด3แบบนะครับซึ่งในระบบของจักรยานยนต์ไฟฟ้าการตรวจเช็ค controller การประกอบระบบแสงสว่างของวิธีการป้องกันในระบบของการขโมยเรื่องระบบป้องกันในส่วนของ High Voltage สิ่งเหล่านี้นะครับ2วันนี้ท่านจะได้เรียนกับใครครับ วิทยากรผู้เชี่ยวชาญคือดร.นพดล กลิ่นทองซึ่งเป็น Meister ที่เยอรมันมาแล้วเป็นไทย Meister เยอรมันทางด้านซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญ ทางด้านการซ่อมบำรุงรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอย่างยิ่งนะครับคนที่เข้าอบรม จะได้ความรู้แน่นอนและที่สำคัญที่สุดจะไปประกอบอาชีพในเรื่องของการซ่อมมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ได้อย่าง เชี่ยวชาญเป็นมืออาชีพเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจัดอบรมเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ2วันเท่านั้นโดยค่าใช้จ่ายเนี่ย จะ ท่านละนะครับ 3,500 บาท 3,500 บาทท่านได้อะไรครับก็คือได้เอกสาร ได้ความรู้เชี่ยวชาญทุกด้านเลยนะครับเรามี8สถานีในการ ทำในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับจะได้เอกสารไป ได้ อาหารเที่ยง2มื้อเบรกอีก4มื้อเพราะฉะนั้นคุ้มค่ามากกับความรู้ที่ได้แล้วก็จะได้เป็นช่างซ่อมบำรุงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอย่างมืออาชีพเลย นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดเราจะแนะนำการแปลงรถธรรมดา ให้เป็นรถไฟฟ้าได้ด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะได้รับ เราจัดอบรมเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ คนที่สนใจนะครับก็เราจะจัดอบรมในเริ่มต้นรุ่นแรกก็คือเดือนพฤศจิกายนในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 12 13 วันที่ 19 20 แล้วก็ 26 27 พฤศจิกายน ส่วนในเดือนธันวาเนี่ยเราจะจัดวันที่ 3 4 แล้วก็ 10 11 แล้วก็ 17 18 ธันวาคม ท่านพี่สนใจก็สามารถสมัครมาได้เลยนะครับ ค่าใช้จ่ายก็แค่ 3,500 บาท แต่ท่านจะเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์อย่างมืออาชีพ แล้วก็ได้รับความรู้จากวิทยากรที่เชี่ยวชาญมากๆเลย ท่านเป็นกูรูทางด้านรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แล้วก็เรื่องของรถไฟฟ้าด้วย เพราะฉะนั้นหมูหันเลยครับในเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แต่ท่านจะได้เทคนิคที่เรียนรู้เทคนิคการซ่อมรถไฟฟ้าอย่างมืออาชีพ สนใจก็ติดต่อมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี 036 358 311 ถึง 4 หรือติดต่อที่คุณพัฒนะครับ เลขาผมเอง 085 482 1667 เพราะฉะนั้นฝากคนที่สนใจนะครับ อยากเป็นช่างซ่อมบำรุงรถไฟฟ้าอย่างมืออาชีพก็ต้องมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเรา ขอบคุณครับ